สวัสดีครับ พี่ชนุกนะ ระวังนะสาวๆที่ยิ้มให้พี่บ่อยๆอะระวังโดนสอยนะจ๊ะ
อ่ะ
ว้าว ไหนสิดูสิ ยิงฟันให้ดูหน่อยยิงฟันให้ดูหน่อยยิงฟันนี่ โอ้โห เลือดแตกเลยครับผม แล้ว
เป็นไง
อันนี้คือช้างเท้าหน้านะครับ ต้องสู้และฝ่าฟัน ต้องได้เลือด นี่คือช้างเท้าหน้าจับมือครับ อ่ะ
พี่เป็นตัวอย่างนะน้อง
หลังจากดูน้องปายแล้วก็มาดูผมนะครับ โอ้โห
เป็นไง
สีภรรยา สีภรรยา
ของผมก็มีสีชมพูอ่ะ
ฮะ
ของผมก็มีสีชมพู
อ๋อ เลือดครับ อันนั้นเลือดนะ ดูอันนี้คือช้างเท้าหลัง อันนี้คือช้างเท้าหน้านะสีภรรยากับสายโหดหนึ่งสอง เลือดเต็มปากเลยครับ
ว่าจะปวดหน่อยครับ ไม่เซอร์ไพรส์ไง อ๋อเป็นสีเขียวแล้วยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย วันแล้วเป็นสีชมพูนะ อันนี้เป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับ
ครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่แอ๊บแบ๊วแล้วน่ารักให้
อ๋อสีชมพูนะครับเนี่ย
มันเข้ากับตัวเรา แล้ว คุณสีอะไร
สีเขียว อ๋อคนนี้นะครับ
ตอนนี้เขาจะตัดเขากำลังจะตัดเขี้ยวอ่ะ
ตัดเยอะ
บ้าเหรอ
นี่ครับตัดเขี้ยวอ่ะ
เอาเขาไปเงือกหัวเราไง
เฮ้ย
ตีกันตีกันอะ
เฮ้ย
ไหนพี่ดูเขี้ยว
ปอบกันหน่อยปอบกันดิ
เชื่อหน่อย
ตัดเขี้ยว
จ่ายคนนี้มึงคุณเขาดูเต็มเลยนะเขาคิดเราทำอะไรกัน
น้ำใครเนี่ย
ไม่ได้นอนเลย10 โมงเช้า
มีหลาย ๆ คนทักมาถามนะว่าแบบว่าพี่คะพี่ทำจมูกที่ไหนทำไมจมูกพี่โด่งจมูกพี่พุ่งจังเลยคะวันนี้เราจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะด้วยวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเลย จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ทำจมูกนะแต่ว่าที่จมูกเราพุ่งแบบนี้เพราะว่าเราเป็นลูกครึ่ง เป็นพ่อเป็นแขกส่วนแม่เป็นเด็กเสิร์ฟก็เลยค่อนข้างจมูกเลยค่อนข้างที่จะโด่งแล้วก็สวย แต่ว่าคนบอกว่าถ้าไม่ทำจมูกพี่บิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ ถึงจะบิดให้ดูได้เนาะ
แอปปั้นอะไรดิ
ทำฟันแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเขาหมอนัดถอนไหมนัดถอนไหม
หมอถอนไอ้ข้างล่างเขี้ยวแล้วก็ดึงเขี้ยวลงมา
อ๋อดึงแล้วสวยจังเลย
จึ๊บ
โอ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมวะ
พี่ชื่อออฟนะครับ เป็นแฟนพี่ต้องอดทน10 ล้อชนต้องไม่ตาย
สวัสดีครับ พี่ชนุกนะ ระวังนะสาวๆที่ยิ้มให้พี่บ่อยๆอะระวังโดนสอยนะจ๊ะ
อ่ะ
มันพร้อมมานี่ละ พร้อมมานี่ละ
อ๋อ อมไว้นานทำไมเนี่ยอมไว้นานทำไม
มัน ฟันกรามไม่ติดกันครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
คุณก็พาผมมากินข้าวมันไก่ทำไมอ่ะ
ผมบอกให้พาน้องไปกินโจ๊กกินโจ๊ก
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปุ่มอันเนี้ย
ไอ้ปุ่มเขาเรียกปุ่มอะไร
ปุ่มไม่รู้ ผมไม่เคยใส่ไง
มันประกบกันไม่ประกบกันเคี้ยว
อ๋
เออ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก
อ
ข้าวต้มข้าวต้ม
เป็นไง
ไปยำปอนน้องรู้ไป
ข้าว
อ๋อได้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 
ยำปอนน้องรู้
ขอบคุณวันนี้มากินข้าวต้มนะฮะผมกับพี่ปายที่พามาเลี้ยงข้าวต้มนะฮะ
ผมเป็นคนเลี้ยงเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับผมกินเยอะๆนะครับเป็นอาหารอ่อนครับ
ว่าขนาดนี้แล้วนะ อาหารอ่อนเหรอ
ใช่อาหารอ่อนกินแบบไม่ต้องเคี้ยวอะครับกลืนลงไปเลย
อ๋ออาหารอ่อนนั่นทำไมคุณสั่งคุณเชียงไก่มาเลย
อ๋อ เดี๋ยวผมกินเองครับเดี๋ยวผมกินเองครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวผมพยายาม สู้เขา
สู้ครับสู้ เอ๊ะน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
ฮะ
กล่อมแมวแล้วเนี่ยแมวจะไม่มีอากาศหายใจแล้ว
บรรยากาศหายไปเลยครับพี่วัดค่ะ
ป้าก็นอนไปพร้อมๆแมวเลยนะเนี่ยน่ารักจังเลย อ๋อตื่นแล้ว น้องแมวชื่ออะไรน้องแมวชื่ออะไรเนี่ย
แมว
แมวชื่ออะไร
แมวตัวสีดำ
สีดำเหรอเก่งจังเลยไอ้คุณสไปเดอร์แมนจะไปออกรบที่ไหนครับ โอ้ไปแล้วเหรอ สู้ๆครับสู้ๆครับ เดี๋ยวต้องออกตอนกลางคืนได้ไหมครับคุณสไปเดอร์แมนอ่ะ tag team หน่อย สู้ๆครับสู้ๆ คุณสไปเดอร์แมนคุณมาบุกห้องผมโดยพลการได้ไงครับ ฮะคุณซักเสื้อคุณหรือยังเนี่ย แล้วคุณได้ชุดใหม่เหรอ
เขาบอกว่า เจ้าผาบอกว่าพาไปหาพี่ปายหน่อยจะไปดูให้พี่ปายเป็นชุด
อ๋อเอาชุดมาอวดเหรอ เลยอะผา น่ารักจังเลยฮะน้องยำสวัสดีค่ะหน่อยแล้ว
พี่เสือเสร็จละ มีความผักงอก
เอ้าอยู่กันแล้ว ยิ้มหวานหน่อยยอดผาคนหล่อของพี่ปาย
ยิ้มหน่อยยอด
อ๋อคือสันกึกกึกวันนี้หนาวบ่ อ๋อไม่ได้หนาวรักกันเนาะรักกันเราจะไปเที่ยวที่ สวนน้ำด้วยกัน2 คน3 คนกับพี่แยม4 คนกับพี่24โอเคไหม
อะไรไม่เสือไป
โอเคไหมสไปเดอร์แมนมาขี่คออย่างนี้ได้ยังไง
ยังชอบพี่ปายตอน ชอบพี่ปายตอนเนี้ยยังชอบพี่ปายตอน
ไป สไปเดอร์แมนจะมาแล้วสไปเดอร์แมนจะมาแล้ว สไปเดอร์แมนจะมาแล้วไหนล่ะหน้า
เด็กสีนะ
<laughs>
รองเท้ามันลื่น
เอา คุณสไปเดอร์แมน
เนี่ยใครใช่ไหมก็อย่างเงี้ย